สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้คุณอยู่กับ Nick SoYer Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Left โฟร์ Dead ภาคหนึ่งนั่นเอง เล่นภาคหนึ่งบ้างเล่นภาคสองมาเยอะแล้วแต่ว่าขอมาเล่นภาคหนึ่งบ้าง นะครับผมก็ จะสร้างห้องเลย ผมเอาง่ายแล้วกันเอาด่านแรกเลย เดี๋ยวเล่นภาคหนึ่งให้ดูนะแล้วก็เดี๋ยวลง YouTube เดี๋ยวผมจะต่ออะไรเสร็จเดี๋ยวผมลง YouTube พรุ่งนี้หรือวันนี้แหละเอาเอาวันนี้เลย ผมจะเล่นเกม Left โฟร์ Dead ภาคหนึ่งให้ดูนะครับภาคสองมีแต่ mod นะของผมอะ ลง mod ไว้ ภาคนี้ผมไม่ได้ลง mod นะ ภาคหนึ่งเนี่ย
The subway can take us straight to Mercy Hospital. Good thinking.
Hunter!
มา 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 มา
Oh, God! Come on, guys! Thanks. I owe you.
ลงดีๆเถอะขอร้อง
Shut off your flashlight.
Grabbing some pills. Come on, man, cover me. Oh. Smoker!
ว่าแล้วโดนมอดยิงด้วย
This first aid will help. This looks dangerous. Down in front! Smoker!
ตาย ตายแล้วฟันซิฟันซิ
There's a safe. Ah. Watch my back, please. Ah. We might need these. That witch is not. Oh my god. We made that! Can you believe it?
ผ่าน เล่นภาคแรกเนี่ยผมไม่รู้ว่าเล่นอันนี้ห้าด่านนะแล้วผมก็จะมาเล่น เล่นด่านแบบนี้อีกนะครับเล่นแบบนี้อีก เดี๋ยวนะ ว่าด่านสองแล้วมันบั๊กอะไรเนี่ย
I got your six.
อ๋อ ไม่หายไม่หาย
No! No! Reloading. Who's here? I'm reloading.
ผมขอเอาแค่นี้พอว่าเดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาเยอะอีกเยอะกว่านี้เพราะว่าผมจะอันนี้ทำไฮไลท์แบบ ไม่ใช่ไฮไลท์เล่นแบบจริงแต่ว่าผมก็